ศึกครั้งนี้จะจบวันไหน เจ้าอสูรโควิดกลายพันธุ์จนเราไม่อาจต้านทาน ต่อให้เราฆ่ามันก็ไม่ตาย ไม่ว่าเราจะใช้ดาบวัคซีนไฟเซอร์ โมเดอร์นา แอสตราเซเนกา ซิโนแวค ที่ว่าแน่แล้วก็เถอะ อสูรโควิดก็ยังไม่ยอมสยบ เห็นทีจะต้องหาสมุนไพร มาเสริมทัพ ไปปรึกษาผู้รู้ ทางแดนใต้ดีกว่า ท่านกูรูริโกะ ช่วยแนะนำข้าทีเถิด ว่าข้าจะไปหาสมุนไพร มารักษาน้องข้าได้อย่างไร
ข้าเคยได้ยินมาว่า รากของกระชงกระชายอะไรทำนองนี้แหละ ทางประเทศไทย เขตร้อนน่ะ เอามาผสมผสานอีกทั้งพวกฟ้าทลายโจร เจ้าลองไปเรียนรู้กับครูดาดูนะ
ป่ะน้องรักเราออกเดินทางไปเรียนรู้เรื่องสมุนไพร กับครูดาดีกว่า แล้ววันนี้มันจะได้เรียนไหมเนี่ย
พืช เป็นสิ่งมีชีวิต ที่มีความสำคัญต่อมนุษย์และสัตว์ เพราะพืชมีส่วนช่วยสร้างปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ และที่ขาดไม่ได้เลย คือก๊าซออกซิเจนที่ใช้ในการหายใจ นอกจากนี้ พืชยังดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะโลกร้อน ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจโครงสร้างและหน้าที่อวัยวะพืชที่เราต้องมาทำความรู้จักกัน โครงสร้างแรกคือราก รากมีสองชนิดคือรากแก้วกับรากฝอย รากแก้วมีลักษณะโคนใหญ่ปลายเรียวแหลม มีรากแขนงแตกขนานไปกับพื้น ลักษณะของรากแก้วจะเป็นรากของพืชใบเลี้ยงคู่เป็นส่วนใหญ่ ได้แก่ ส้ม แอปเปิ้ล ลำไย รากฝอย รากฝอยเป็นรากที่มีเส้นขนาดเล็ก ขนานไปกับพื้นดิน รากชนิดนี้ จะเป็นรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นส่วนใหญ่ ได้แก่กล้วย ปาล์ม อ้อย ข้าว ข้าวโพด หน้าที่ของราก รากทำหน้าที่หลักคือยึดลำต้นให้ตั้งตรง ให้ติดกับพื้นดิน นอกจากนี้ รากยังทำหน้าที่ในการดูดซับน้ำและธาตุอาหารที่ละลายน้ำจากดินแล้วลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืช ผ่านลำต้นไปสู่ใบ เพื่อใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงต่อไป เมื่อพืชสังเคราะห์ด้วยแสงเสร็จแล้ว พืช จะได้อาหาร รากสะสมอาหารเป็นรากที่ทำหน้าที่เก็บสะสมแป้งไว้ แป้งนี้ได้มาจากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชจะได้น้ำตาล จากนั้นพืชจะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นแป้ง เก็บสะสมไว้ที่ รากหายใจ รากหายใจคือรากที่เกิดจากรากที่อยู่ใต้ดิน งอกและดันตั้งตรงขึ้นมาเหนือดิน เพื่อช่วยในการหายใจและคายน้ำ เนื่องจากพืชพวกนี้จะอยู่ในเลนหรือในดินที่ชุ่มน้ำ เช่นป่าชายเลน เช่นโกงกาง แสม ลำพู นอกจากนี้ยังมีรากที่ทำหน้าที่แตกต่างออกไป เช่น รากยึดเกาะ เป็นรากที่ไปยึดเกาะอยู่กับต้นไม้ชนิดอื่น ได้แก่พวกกล้วยไม้ กาฝากต่างๆ ส่วนรากที่มีสีเขียวจะสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ รากที่เป็นปรสิต คือรากของพืชที่เป็นกาฝาก ไปแฝงตัวอยู่กับต้นไม้ชนิดอื่น ดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นไม้ชนิดอื่น จนอาจทำ